พี่เกมพี่แนทค่ะช่วงนี้กระแสซีรีส์วายแล้วก็ยูริมาแรงมากๆเลยและในนี้ช่วงท้ายมันด้วยค่ะเราคิดเห็นยังไงคะกับการที่การตอบรับเยอะขนาดนี้
รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสอันดีที่แบบว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะ
อืม อืม
เปิดรับในสิ่งนี้ครับ
อืม
ค่ะพี่
ใช่ คืออย่างของพี่แนทเองอ่ะคือเราไปมาหลายประเทศในโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะไปงาน fan meet ไปงาน fansign ไปขายหนัง
อืม
ซึ่งเราก็จะได้รับ feedback จากคนทั้งโลกเลยอ่ะว่าเอ้ยซีรีส์วายซีรีส์ GL ไทยอ่ะไม่แพ้ใครในโลก แทบจะเป็นอันดับต้นๆอันดับหนึ่งของโลกนี้แล้วด้วยซ้ำมันก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยแล้วก็พวกเราในฐานะผู้ผลิตด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อย่างคำว่าอันดับหนึ่งของโลกค่ะที่เราได้ยินแล้วในฐานะคนไทยเองหรือว่าในอุตสาหกรรมนี้ค่ะนอกจากความภูมิใจแล้วมันทำให้เห็นภาพอะไรอีก
มันทำให้รู้สึกว่า เนี่ยแหละคือซอฟต์พาวเวอร์
อืม
จริงๆ เราไปเจอคนที่เขาแบบที่เขาเสพเขาชมซีรีส์เราเขารักนักแสดงเขาพยายามอยากศึกษาความเป็นไทย
ค่ะ
พยายามอยากจะรู้จักภาษาไทยพยายามอยากจะกินอาหารไทยขนมไทย
เรียนรู้ culture ไทย อยากมาเที่ยวเมืองไทยเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วซีรีส์มันไม่ใช่แค่คอนเทนต์แล้วอะทุกวันเนี้ยมันนำพาไปได้หลาย ๆ อย่างจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างการแข่งขันของในประเทศเราก็สูงมากเหมือนกันค่ะแข่งขันกันเอง
<laughs> เติมเติมมาก
ตอนนี้
เป็นไงบ้าง
มันต้องปรับตัวยังไงบ้างคะหรือว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเราก็สนุกดีครับแล้วก็ผมว่าการทำงานที่มีการแข่งขันนะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจและตื่นเต้นและท้าทายมันทำให้แต่ละค่ายแต่ละผู้จัดเนี่ยต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น
อืม
ผลดีจะเกิดขึ้นกับคนดูครับ
อย่างการพัฒนาค่ะต้องพัฒนาในด้านไหนบ้างเพราะว่าอย่างเรื่องอื่นๆ production ต่างๆ
คือ
หรือว่าเป็นเนื้อเรื่องเส้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสำหรับผมอะผมมองว่าการแสดงคือสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
สำหรับนักแสดงอะนะครับคือ production เนี่ยมันสามารถสร้างและหล่อหลอมขึ้นมาได้ด้วยเม็ดเงินในการลงทุน
อ่า
แต่จริงๆแล้วการแสดงของนักแสดงการเข้าถึงตัวละครสิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัยการบ่มเพาะการฝึกฝนและความเข้าใจผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญครับ
แต่หลายคนเป็นห่วงเรื่องบทเขาบอกว่าความเข้มข้นของบทเนื้อหาของบ้านเราคุณเขียนบทยังไม่ได้มีคนเก่งๆมากพอที่จะแบบ support วงการอุตสาหกรรมนี้อะไรเงี้ย
มันผมมองว่ามันเป็นหลายๆอย่างครับพี่คือด้วยระยะเวลาในการทำงานของเราด้วย
อืม
budget ในการทำงานของเรามันมีหลายๆผลกันจริงๆแล้วใครที่โดดเข้ามาในอุตสาหกรรมตรงนี้น่าจะทราบดีอยู่ว่าเราทำงานด้วยข้อจำกัดมากแค่ไหนเพราะฉะนั้น
อืม
มันไม่สามารถจะเปรียบเทียบกันได้ครับกับ production ในต่างประเทศแต่ยังไงซะผมว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเราเป็นประเทศที่มีฝีมือในด้าน production ค่อนข้างสูงครับ
อืม
มันมีการจ้างงานจากต่างชาติที่เข้ามาถ่ายทำในเมืองเราว่า ค่าครองชีพของเราอ่ะต่ำกว่าการลงทุนในบ้านเราอ่ะต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่มาสร้างผลงานในประเทศเราได้ง่ายกว่า
คุณเขียนบทที่เติบโตทันกับความเติบโตของอุตสาหกรรมไหมพี่เคนในมุมของพี่เคน
ผมว่าก็ยังขาดแคลนนะเอาจริงๆคนเขียนบทอ่ะเท่าไหร่ก็ไม่พอในมุมมองผม
อืม
ใช่
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละคนมีวิธีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันออกไป ผมเล่าแนทเล่า
อ่า
พี่ๆเล่าก็แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นผมว่าคนเขียนบทเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ถ้าอย่างนั้นแล้วตอนปัจจุบันนี้ค่ะการให้ค่ากับคนเขียนบทในประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
เท่าที่ทราบผมว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับจากในมุมมองของผมนะจากการที่อยู่วงการมานานตั้งแต่ตอนเล่นอยู่ตอนแต่ตอนทำงานเบื้องหลังต้นจนถึงตอนนี้ผมว่า
อืม
เราเห็นคุณค่าของคน production มากขึ้นในทุกๆมิติผมใช้ว่าไม่เฉพาะคนเขียนบทอย่างเดียวในทุกๆตำแหน่งนะฮะผมว่าเรามีความเข้าใจด้าน production กันมากขึ้นครับ
จริงๆอ่ะเคยคุยกันค่ะบอกว่าจริงๆการทำซีรีส์ออกมาเรื่องนึงอ่ะมันไม่ใช่งานเดี่ยวนะ
อ่า
จะบอกว่ามันเป็นงานของเราสองคนไม่ใช่มันเป็นงานกลุ่มมากๆที่อาศัยความร่วมมือและก็ฝีมือแล้วก็ความทุ่มเทของทุกแผนกที่อยู่ในกองเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะทีมบททีมกล้องทีมไฟ
มันเป็นงานกลุ่ม โน
ทีม produce ทีม prop ทีมโหมันแบบมัน
ไม่เว้นแม้กระทั่งสวัสดิการนะถ้าไม่มีสวัสดิการกองไหนกองนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ใช่
ในส่วนของทาง production ทุกบทนี่จะต้องผ่านตาพี่นัทกับพี่เคนหมดเลยไหมครับ
พี่คือในส่วน production จะเป็นพี่เขตค่ะพี่เขตตรวจบทเองทั้งหมด
พี่เคน
แก้เองทั้งหมด
ผ่านหมดเอง
กำกับเองแล้วก็คุมตัดเองทั้งหมดด้วย
รับจบ
<laughs> ดูใช้งาน
รับจบ
ดูใช้งานหนักไหม
เหลือแค่เขียนเองแล้วนะ
คือรับจบรับจบ
ใช่รับจบรับจบก็จริงๆทุกตัวหนังสือค่ะก็ผ่าน
จริงๆแล้วเป็นมาตั้งแต่เรื่องแรกจริงๆ ซีรีส์ทุกเรื่องของ kongthupproduction ตั้งแต่เริ่มผลิตมาผมก็ทำหน้าที่นี้มาตลอดอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเอาจริงๆแล้ว ทำมานานแล้ว
ใช่ก็ตรวจเองค่ะตรวจเองทั้งหมดเลย
ครับ
การเติบโตของkongthupproductionในปีนี้เป็นไงบ้างฮะ ก้าวกระโดดไหม
ก็ ก้าวกระโดดไหมจริงๆปีนี้เราทำเรื่องยากๆค่อนข้างเยอะ ที่เราก็รู้ตัวแหละพูดกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วว่าปีนี้จะยากนะแต่เราจะสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจาก
ใช่ เหมือนกับ การแข่งขันมันสูงอย่างที่บอก
การแข่งขันมันสูงแล้วก็ การแข่งขันมันสูงอุตสาหกรรมมันแบบมันยากขึ้นเยอะอันนี้ต้องเรียนตามตรงอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะเปิดช่องทางใหม่ๆเปิดช่องทางใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นไมโครที่เราทำอยู่ใน
อ่า
ช่องออนไลน์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งซีรีส์ที่เราที่อย่างเงี้ย long form ที่เราทำเอง ก็ ค่อนข้างเป็นปีที่ต้องสู้
อืม
ค่ะ
แล้วสิ่งไหนที่ทำให้พี่เขต ที่เป็นพระเอกเลยอะค่ะมาหันมาจับทางนี้แล้วก็อยู่ต่อไปในวงการนี้
คือผมอ่ะใช้ชีวิตในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆเข้าวงการตั้งแต่อายุ17 18มาจนถึงทุกวันนี้ผมว่าผมเห็นวงการมาหลากหลายรูปแบบแล้วสิ่งที่สำคัญคือวงการบันเทิงเป็นชีวิตผมเพราะฉะนั้นจากเบื้องหน้าไปเป็นเบื้องหลังผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยสำหรับผมมันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นชีวิตของผมอยู่แล้วถ้าไม่ทำสิแปลกครับ
คือกองทัพโปรดักชั่นจริงๆเกิดขึ้นมาจากคำพูดเดียวของพี่เขต เขาเคยพูดกับแนทว่าคือจริงๆอะแนททำงานของแนทอยู่แล้วเนาะแล้วพอมาคบกันอะไรเงี้ยค่ะก็เขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งแค่ว่าชีวิตเขาอะคือกองถ่าย
อ่า อ่า
คือละครคือซีรีส์เขาอันนี้คือชีวิต ที่เขา อยากจะทำ ก็เลยเกิดเป็น kongthupproduction แค่นั้นเอง
แต่พี่เขตเติบโตในช่วงที่
แล้วคำถาม
บ้านเรามันไม่ได้เปิดรับซีรีส์ยูริซีรีส์วายได้ขนาดนี้
ไม่ได้เปิดรับเลย
เออแล้วพอมาต้องพี่เอกต้องมาทำเองในขณะที่แบบว่าเอ้ยตอนเราสมัยเราเป็นนักแสดงเราอยู่ใน
ครับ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 ใช่ครับ
เวอร์ชันปกติเราต้องสลับโหมดยังไง
มันก็ปรับตัวเยอะไหมปรับตัวเยอะแต่ผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่รอบ ตัวเราอยู่แล้วเพียงว่ามันอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนวันนี้มันอยู่บนข้างบนแล้วมันอยู่ในที่ที่เป็น public ที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ผมรู้สึกดีด้วยซ้ำที่มีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ในแง่มุมแบบนี้ครับ
ที่ผ่านมาเคยเจอคนตั้งคำถามนะคะว่าทำไมถึงเลือกทำ
ซีรีส์
ทุกวันนี้ยังเจออยู่เลยเวลาเจอผู้ใหญ่หรือเจอใครอะไรอย่างเงี้ยยังแบบเอ้ยทำไมอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยพยายามบอกว่าเฮ้ยเอาจริงๆแล้วอ่ะ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
มันคือเรื่องของการบอกเล่าความรักรูปแบบหนึ่ง
ใช่
มันไม่ได้เป็นเรื่องของเพศสภาพอ่ะ
อ่า
ใช่มันก็คือเรื่องราวความรักของคนแค่นั้นเอง
ต้องสารภาพตามตรงว่าเรื่องเนี้ย Doctor's Mine เป็นเรื่องแรกที่ผมรู้สึกว่า ผมต้องกลับซีรีส์วาย
ใช่เขาบอกอยู่
ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจความเป็นซีรีส์วายมากขึ้น จากเรื่องแรกที่ทำไป Two Worlds นะครับเรื่องที่สองว่าเรื่องที่สองผมค้นพบผมว่าผมพบอะไรบางอย่าง และที่แน่คือผมรู้สึกว่า ผมรักตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้ครับ
น้ำเสียงที่โดนมาโดนตั้งคำถามมาเป็นน้ำเสียงความรู้สึกแบบไหนเหรอคะที่เขาถาม
เขาก็
สงสัยหรือว่ายังไง
สงสัยเป็นความสงสัยมากกว่าถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ ในวงจรนี้
ค่ะ
ก็จะไม่มีทางรู้ว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นยังไง ก็มีสิทธิ์ที่เขาจะสงสัยได้
ถ้าอย่างนั้นบทพิสูจน์หรือว่าความสำเร็จจากการทำเส้นทางนี้คืออะไร
คนดูครับ เมื่อไหร่ที่คนดูยอมรับในผลงานของเราเมื่อนั้นจะเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเราประสบความสำเร็จ
และตอนนี้ช่วงนี้ค่ะท้ายมา
ฮะ
เดือนแห่งความภาคภูมิใจมันมีผลต่อการ ทำซีรีส์หรือว่า feedback เป็นยังไงบ้าง
อ่ะอยาก
คือจริงๆอ่ะเราต้องบอกว่าเราคนไทยเราต้องภูมิใจในเรื่องของ Pride Month ในเรื่องของความหลากหลายและความเท่าเทียม
ในฐานะ
<laughs> มากๆนะคะเนื่องจากว่าคือพวกเราเองเนี่ยเวลาเราได้ยินจากทุกคนเราจะบอกประเทศไทยเจ๋งมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ไป
เวลาคนทั่วโลกตอนนี้ที่มองประเทศไทยคือประเทศไทยแม่งโคตรเจ๋งเลย ที่แบบเปิดรับแล้วก็ยอมรับและมีความเท่าเทียมกันได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนกระแสตรงนี้ค่ะมันทำให้ ซีรีส์วายของเราที่สนับสนุนกันอยู่แล้วค่ะมี engage มากขึ้นมีผู้ติดตามมากขึ้นไหมคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเราก็มีคนเห็นมากขึ้นดีกว่ามีคนที่เขาอาจจะ
มีคนสนใจมากขึ้น
ใช่อาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะ
หันมามองมากขึ้น
ยังแบบมี question อย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มทำความเข้าใจเริ่มเปิดรับเริ่มอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วตอนนี้ก็แบบก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆภาคส่วนอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ภาครัฐได้มาสนับสนุนอย่างเต็มที่แค่ไหนแล้ว
ก็มากขึ้นเยอะมากต้องบอกอย่างงี้มากขึ้นเยอะมากก็ผู้ใหญ่ทุกคนก็ไม่รู้เข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าทุกคนก็พยายามเปิดใจอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆทุกคนพยายามเปิดใจเปิดรับพยายามให้การสนับสนุนจริงๆไม่ว่าจะ
อันนี้ในฐานะสมาคมอะครับหรือว่าในฐานะของ kongthupproduction ครับ
ก็ทั้งหมด
คือเริ่มไปเริ่มมาพูดไปพูดมาเริ่มเป็นในฐานะสมาคมครับ
ทั้งหมดคือ ต้องบอกว่าก็ทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจและเปิดรับมากขึ้นเราก็ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็อยู่ในส่วนที่ทำ content support ตรงนี้แล้วก็รู้สึกภูมิใจ
อยากให้ support ต่อไปนะคะ
นานๆนะคะ
ไปนานๆเลยสุดท้ายค่ะฝากหน่อยค่ะครั้งหนึ่ง Doctor's Mine
ค่ะ
เลย
ช่อง 9 กด 30
ก็ฝาก Doctor's Mine ด้วยนะคะหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมค่ะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ kongthupproduction เราตั้งใจทำกันมากๆเลยนะคะแล้วก็ มั่นใจว่าเรื่องนี้จะมีความสุขความสนุกความฟินความจิ้นให้กับแฟนคลับทุกๆคนได้ติดตามนะคะพวกเราเองถ่ายทำเองทุ่มเทเต็มที่นักแสดงทุกคนก็ทุ่มเทเต็มที่มากๆดูกันเองยังแบบ happy กันเองอยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นผลงานชิ้นนี้นะคะแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันค่ะก็ชมได้เร็วๆนี้นะคะเจอกันแล้ววันที่13นะคะ13กรกฎาคมนี้นะคะทาง MCOT นะคะช่อง 9 กด 30 นะคะแล้วก็ดูออนไลน์ทางกองทัพ Channel แล้วก็ uncut ทางวิวค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ